สวัสดีครับน้องๆ น้องๆ เห็นพี่แต่งตัวอย่างนี้ ทราบไหมครับว่าพี่มีอาชีพเป็นอะไรครับ อ๋อ ไม่ต้องแย่งกันตอบก็ได้นะครับ วันนี้พี่เป็นนักสำรวจครับ สงสัยไหมครับว่า นักสำรวจเขาทำงานอะไร อย่างไร ที่ไหน หน้าที่เป็นอย่างไร แล้วต้องทำยังไงถึงจะเป็นนักสำรวจได้ รายได้ดีไหม งานสนุกแค่ไหน พี่จะเล่าให้ฟังนะครับ นักสำรวจเป็นคนที่นำวิธีการและเทคนิคด้านการสำรวจไปประยุกต์เพื่อกำหนดตำแหน่งที่แน่นอนของลักษณะและเขตแดนของพื้นดิน พื้นน้ำ ใต้ดิน และท้องฟ้า จัดเตรียมปรับปรุงแก้ไขภาพ จัดหาค่าและวิเคราะห์แจกแจงรายละเอียดของพื้นที่สำรวจ วาดเค้าโครงบันทึกตำแหน่งลักษณะสำคัญต่างๆ และจัดทำแผนภูมิตลอดจนปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง และควบคุมปฏิบัติงานทำแผนที่และนักสำรวจอื่นๆ ครับ เวลาที่ออกไปทำงานนอกสถานที่ อาจต้องมีการปีนป่ายที่สูง บุกป่าฝ่าดง ทำงานกลางแจ้ง และต้องไม่ลืมอุปกรณ์เช่น กล้องรังวัด เข็มทิศ ต้องคิดคำนวณ ดังนั้น การทำงานต้องมีความอดทน และระมัดระวังรอบคอบ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ เมื่อสำรวจแล้ว ต้องบันทึกความสูงชัน สูงต่ำของพื้นดิน และข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับพื้นดิน พื้นน้ำ ใต้ดิน และใต้ท้องน้ำ แล้วทำการคำนวณรวมทั้งการเขียนแบบร่างพื้นที่บริเวณที่ทำการสำรวจ แล้วเขียนแบบอย่างละเอียดและทำรายงาน น้องๆ ครับ จากสภาพการทำงานที่เล่าให้ฟัง ดังนั้นคนที่ชอบอาชีพนี้ต้องเป็นผู้มีร่างกายแข็งแรง ละเอียดรอบคอบ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง ชอบการบันทึกรายละเอียดต่างๆ และอย่างน้อยต้องจบ ปวช หรือ ปวส สาขาช่างสำรวจเป็นอย่างต่ำนะครับ สำหรับผู้มีปัญหาเรื่องเรียนต่อ แต่จะเข้าสู่ตลาดแรงงานใหม่ เมื่ออายุ 15 ปีขึ้นไป และจบม.3 แล้ว สามารถเข้ารับการฝึกในสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หรือศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดเป็นเวลา 10 เดือน แล้วไปฝึกงานในสถานประกอบการอีก 4 เดือน รวมเป็น 14 เดือน ก็จะได้วุฒิบัตรพัฒนาฝีมือแรงงาน วพร ซึ่งจะเน้นภาคปฏิบัติ สามารถอ่านแบบ เขียนแบบก่อสร้าง อาคารขนาดเล็ก สำรวจรังวัด หลักการบริหารงานก่อสร้าง และประมาณการราคา ควบคุมการก่อสร้างได้ สำหรับเงินเดือนนักสำรวจ ถ้ารับราชการจะได้รับตามวุฒิที่ทางการกำหนด แต่หากเป็นเอกชนหรือรัฐวิสาหกิจอาจมีอัตราเงินเดือนที่ต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความมั่นคงและระบบบริหารของบริษัท หากมีความสามารถพิเศษด้านการใช้ภาษาต่างประเทศ น้องๆ ก็จะสามารถเดินทางไปทำงานในอาเซียนหรือประเทศอื่นๆ ได้อีกด้วยนะ เป็นไงบ้างครับ น่าสนใจบ้างไหม ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถหาได้จากสมาคมช่างสำรวจ www.dol.go.th/lo/schs/head .htm สำนักผังเมือง http://cpd.bangkok.go.th/default.asp กรมโยธาธิการและผังเมือง www.dpt.go.th สำนักการช่างทุกจังหวัด กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน www.dsd.go.th การจัดประเภทมาตรฐานอาชีพ ประเทศไทย กรมการจัดหางาน www.doe.go.th